ใส่หวาน อันนี้สิเป็นแป้งแต่มันอันมณีรัตน์เนี่ยใส่ ใส่นั่นนำฟักทองเพิ่นว่า ห่อใส่หวานก่อนจ้า แต่ว่าทั้งหลายลูกค้าก็มักถั่ว ใส่ถั่วทอดเพิ่นว่าใส่จ้า บางคนเพิ่นก็บ่มักถั่วเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่ามณีรัตน์มักถั่ว ห่อใส่หวานก่อนจ้า ของเจ๊น่ะทำอหย่างเพิ่นว่า ใส่ใส่เยอะเพิ่นว่าใส่อัน เดี๋ยวก็สิไปนึ่งตัวนี้ก่อนจ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปจ้ะแป้งแป้งสาคู เพิ่นขายอันอุปกรณ์ให้เพิ่นก็ห่วงเฮาเนาะเพิ่นว่าเจ๊จะไปขายยังไงเจ๊จะมาขายราคาเดิมไม่ได้แล้วนะของมันขึ้นเพิ่นว่าเนาะ แป้งแป้งสาคู จ้ะพี่น้อง ของมันแพง เลยได้ลดปริมาณลงแต่ว่าราคาเก่า ผู้อัน ห่อใส่หวานก่อนจ้า ใส่จ้า บางคนเพิ่นก็บ่มักถั่วเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่ามณีรัตน์มักถั่ว อันนั้นห่อไปแล้วใส่เค็มจ้ะนี่นี่คือสิใส่หวาน คนอื่นเพิ่นสิใส่แต่น้ำตาลแป้งกับน้ำตาลซื่อๆกับเกลือ น้ำตาลนำคนอื่นเพิ่นสิใส่แต่น้ำตาล เสร็จแล้วจ้ะ ของเจ๊น่ะทำอหย่างเพิ่นว่า ใส่ใส่เยอะเพิ่นว่าใส่อัน ห่อใส่หวานก่อนจ้า เพิ่นขายอันอุปกรณ์ให้เพิ่นก็ห่วงเฮาเนาะเพิ่นว่าเจ๊จะไปขายยังไงเจ๊จะมาขายราคาเดิมไม่ได้แล้วนะของมันขึ้นเพิ่นว่าเนาะ แป้งแป้งสาคู แป้งแป้งสาคู เครื่องเทศเยอะนะ คำว่าใส่ก็ใส่ฟักทองใส่กะทินำใส่อันแป้งเพิ่นนะแต่ว่าแป้ง บ่แม่นใส่กะทิแต่มันอันมณีรัตน์เนี่ยใส่ ใส่นั่นนำฟักทองเพิ่นว่า เพิ่นขายอันอุปกรณ์ให้เพิ่นก็ห่วงเฮาเนาะเพิ่นว่าเจ๊จะไปขายยังไงเจ๊จะมาขายราคาเดิมไม่ได้แล้วนะของมันขึ้นเพิ่นว่าเนาะ แต่มันอันมณีรัตน์เนี่ยใส่ ใส่นั่นนำฟักทองเพิ่นว่า เพิ่นขายอันอุปกรณ์ให้เพิ่นก็ห่วงเฮาเนาะเพิ่นว่าเจ๊จะไปขายยังไงเจ๊จะมาขายราคาเดิมไม่ได้แล้วนะของมันขึ้นเพิ่นว่าเนาะ ผู้เพิ่นขายอุปกรณ์ให้ก็ได้ เพิ่นเป็นลูกค้ากินนำ อันนี้ห่อแล้ว อาศัยความแซ่บเนาะ บ่แซ่บสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง แม่นเด้เนาะ ของเจ๊น่ะทำ อิหยังเพิ่นว่า ใส่ใส่เยอะเพิ่นว่าใส่อัน แต่ว่าทั้งหลายลูกค้าก็มักถั่ว ใส่ถั่วทอดเพิ่นว่า เอาอีกจักห่อหนึ่งก่อน ใส่เค็ม อาศัยความแซ่บเนาะ บ่แซ่บสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง แม่นเด้เนาะ เครื่องเทศเยอะนะ คำว่าใส่ก็ใส่ฟักทองใส่กะทินำใส่อันแป้งเพิ่นนะแต่ว่าแป้ง บ่แม่นใส่กะทิเพิ่นขายอุปกรณ์ให้ก็ได้ เพิ่นเป็นลูกค้ากินนำแป้งแป้งสาคู ใส่ ใส่เป็น ใส่หวาน อันนี้สิเป็นแป้ง ใส่จ้า บางคนเพิ่นก็บ่มักถั่วเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่ามณีรัตน์มักถั่ว ของเจ๊น่ะทำอหย่างเพิ่นว่า ใส่ใส่เยอะเพิ่นว่าใส่อันใส่จ้า บางคนเพิ่นก็บ่มักถั่วเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่าวันนี้รัดมักถั่ว ใส่หวาน อันนี้สิเป็นแป้งขนมเทียนละจ้านี่ล่ะ สิห่อแล้ว เพิ่นขายอันอุปกรณ์ให้เพิ่นก็ห่วงเฮาเนาะเพิ่นว่าเจ๊จะไปขายยังไง เจ๊จะมาขายราคาเดิมไม่ได้แล้วนะของมันขึ้นเพิ่นว่าเนาะ เอาอีกจักห่อหนึ่งก่อน ใส่เข้มได้จ้า บางคนเพิ่นก็บ่มักถั่วเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่าวันนี้รัดมักถั่ว ใส่จ้า บางคนเพิ่นก็บ่มักถั่วเนาะ เพิ่นว่า แต่ว่าวันนี้รัดมักถั่ว ใส่หวาน อันนี้สิเป็นแป้งอื่นเพิ่นสิใส่แต่น้ำตาลแป้งกับน้ำตาลซื่อๆกับเกลือ อันนี้ห่อแล้วแป้งแป้งสาคู ของเจ๊น่ะทำอหย่างเพิ่นว่า ใส่ใส่เยอะเพิ่นว่าใส่อัน เดี๋ยวก็สิไปนึ่งตัวนี้ก่อนจ้าขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปจ้ะ อาศัยความแซ่บเนาะ บ่แซ่บสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง แม่นเด้เนาะ ห่อใส่หวานก่อนจ้า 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 ใส่หวาน อันนี้สิเป็นแป้งอื่นเพิ่นสิใส่แต่น้ำตาลแป้งกับน้ำตาลซื่อๆกับเกลือ ขนมเทียนละจ้านี่ล่ะ สิห่อแล้ว ห่อใส่หวานก่อนจ้า เดี๋ยวก็สิไปนึ่งตัวนี้ก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปจ้ะ แต่มันอันมณีรัตน์เนี่ยใส่ ใส่นั่นนำฟักทองเพิ่นว่า ใส่ ใส่เป็นใส่ได้พี่น้อง ฮู้อยู่ว่ามันแพงแต่ว่าเอาออกอีกจักหน่อยหลายโพด หลายโพดก็ห่อบ่ได้ แต่ว่าทั้งหลายลูกค้าก็มักถั่ว ใส่ถั่วทอดเพิ่นว่า ตัวนี้เป็นแป้งฟักทองเหลือหน่อยนึงก็เลยได้ใส่แป้งสาคูนำจ้ะ นี่สิมาห่อใส่หวาน